สวัสดีครับสอนชัดๆวันนี้กับ งั่งตาแดง หลวงปู่ฤทธิ์ วัดชลประทานราชดำริ อำเภอกระสัง จังหวัด บุรีรัมย์ งั่งตนนี้สร้างในปีพุทธศักราช 2542 เรามาดูรายละเอียดของ งั่งตัวนี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูถึง รูปแบบพิมพ์ของงั่งตนนี้ มิติของงั่ง ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านใต้ฐาน ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้าโดยรวมทั้งหมด ลักษณะจะเป็น วงกลม รีด้านข้าง บริเวณดวงตาทั้งสองข้างจะเป็นพลอยเสก ตัดเหลี่ยม เป็นมิติ เป็นเหลี่ยม การเจียจะเป็นเหลี่ยม เบ้าตาทั้งสองข้างจะเป็นร่อง วงกลม ร่องลึก บริเวณหน้าผาก จะนูนขึ้นและมีชฎาเป็นชั้นๆละเอียดเรียบร้อยประณีต เป็นเกลียว บริเวณจมูก จะเป็นจะงอยเล็กน้อย ลักษณะด้านล่างจะเห็น ริมฝีปากเล็กน้อยจะเผยอขึ้นให้เราสังเกตด้วย ร่องด้านข้างด้านหลังจะเป็นหู ใบหูจะกางและมีร่อง หูขีดของร่อง ความประณีต เว้าลึกลงมาใต้คอ เป็นร่อง ลึก ช่องแสงไฟจะช่วยให้เราเข้าใจได้ในการดู บริเวณโนนอก ไล่ลงมาจนถึงหน้าท้อง จะเป็นมิติ ช่วงแขน โค้งได้ระดับ ให้เราสังเกตดีๆ ด้านซ้ายมือจะหักศอกเล็กน้อย ร่องลึก ด้านใน มือจะบรรจบกัน ต่อจากนั้นช่วงร่องแขนด้านนอก จะเห็นหัวเข่านูนขึ้นมาทั้งสองข้าง ระหว่างช่วงแข้งจะโค้งอ่อนช้อย ด้านล่อง เว้าลึก ด้านใต้ฐาน จะเป็นเส้นนูนเป็นสันตั้งขึ้น เป็นร่อง จิ้งจก จะซ้อนกัน ทับกัน หางจิ้งจก จะไขว้ โค้งงอเหมือนตะขอ ซึ่งเป็นกุศโลบาย ในการออกแบบแม่พิมพ์ ตัวจิ้งจก ตัวหัว จะเห็นเม็ดตาเล็กน้อย ตัวโค้งประณีต ด้านล่างปากของจิ้งจกจะยาวกว่าด้านบน ร่องคอของจิ้งจกจะลึกเป็นมิติ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง เริ่มจากด้านหน้า พลิกด้านหลัง เริ่มจากด้านบน ดูเกลียวด้านบนเป็นเกลียวสวยงาม ม้วน เป็นศิลปะ ร่องในยัน จะเห็นลักษณะเป็นยัน ตัวนะทรหด ร่องนั้นจะเว้าลึก การชักยัน ร่องด้านในจะลึกมาก อักขระโดยรอบ ร่องลึก ทั้งหมด ล้อมรอบตัว จะเห็นได้หมด เป็นร่อง ด้านล่างของช่วงสะโพก เราจะเห็นพออ่านได้จะเป็นคำว่าหลวงปู่ฤทธิ์ ให้เราสังเกตดู ร่องอักษรจะจม ห่วงเชื่อมจะติดกับตัวด้านหลัง รอยเจาะให้เราจำเนื้องาน ต่อจากนั้นเรามาดูด้านข้าง เริ่มจากด้านหน้าพลิกด้านขวามือ จะเห็นร่องตะเข็บในการประกบหล่อ จะบาง จะต่อโค้ด ลึก ต่อจากนั้นเรามาดูด้านซ้ายมือ เริ่มจากด้านหน้าพลิกด้านซ้ายมือ เริ่มจากด้านบนจะเห็นร่องประกบ มีส่วนเกินจะแต่งตะไบเล็กน้อยเพื่อความประณีต ต่อจากนั้นเรามาดูด้านใต้ฐาน การแต่งตะไบเป็นช่อ เราพยายามดูรูปแบบพิมพ์และสังเกตของผิวพรรณของงั่งตัวนี้ไปด้วยในตัว เนื้อหาโลหะ จะมีส่วนผสมของตะปูตอกฝาโลง ไม้ทิ่มผีเหล็กทิ่มผี อักขระยันทิจาร เป็นอักขระยันพญาหงส์ของฆราวาสจอมขมังเวทแต่ละท่าน เชื้อสายเขมร ที่โดดเด่นทางด้านมหาเสน่ห์เมตตา และโชคลาภรวมส่วนผสมลงไปด้วย บางส่วนบางองค์อาจจะโรยผงยมบาลใจอ่อนในเบ้าด้วย มวลสารนั้นจะเข้มข้นพระคาถาในการบูชาของงั่งหลวงปู่ฤทธิ์เพียงตั้งอธิษฐานระลึกถึงหลวงปู่ฤทธิ์โอมหะแซะมหารัมทราย ใครเห็นใครให้ ใครเห็นใครหลง แต้มไปที่ตัวงั่งในการใช้ในแต่ละครั้งจะโดดเด่นเรื่อง มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมและโชคลาภ รวมทั้ง เตือนภัยสำหรับผู้ที่ติดตัวให้แคล้วคลาด ในสิ่ง แต่ละเหตุการณ์ในนั้นๆ ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี หรือให้ช่วยเกื้อหนุน ทางด้านโชคลาภก็ดียิ่งเช่นกัน หมั่น ทำบุญและกรวดน้ำ อิทธิฤทธิ์นั้นจะมีมาก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า ZYOM ZYOM 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ